ขี่บนเรือเรืออะไรครับ <laughs> ขายอะไรนะครับ
ขายชีส
ขายชีสที่ไหนครับ
ที่หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
มามา
ครับ
เดี๋ยวจะไปขายชีสที่อื่นแล้วครับ
โอเคครับ ย้ายที่ครับ
ไป ไปไป
โอเค โอเค
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้ว เป็นซูชิ
โอเค ไปขายที่อื่นเป็นซูชิเหรอลูก อืม อีกตัวหนึ่ง ขีดลงไปครับ อ่าเลย อ่า แล้วก็ขีดลงไปเลย โอเค เลขสี่สวยกว่าเพื่อน อ่า ต่อไปเลขอะไรครับ
อันสุดท้ายเหรอ
ครับ เลขห้า
ที่ห้า